สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวป้ายรถเมล์ในเกาหลีให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าป้ายรถเมล์ในเกาหลีเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ของบ้านเรานะครับ ข้างในก็เป็นป้ายบอกเวลาแล้วก็เป็น รอบรถนะครับ ส่วนอันนี้ก็ของเรานะ อ่าวันนี้เราจะไปรอบบ่ายสามสิบนาทีนะครับ ก็คือสิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะหลังจากอ่ารอเราจากเรารีวิวป้ายรถเมล์เสร็จนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอรถกันนะครับ นี่คือป้ายรถเมล์คร่าวๆที่บ้านเรานะครับ อันนี้คือจะบอกว่าเป็นป้ายรถเมล์ที่บ้านนอกมากครับบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอกแบบโคตรบ้านนอกอะถึงจะบ้านนอกขนาดไหนแต่ป้ายรถเมล์ก็ยัง ทำสวยแล้วทำดีนะครับ แล้วสิ่งสำคัญนะครับที่เกาหลีนะครับรถเมล์มาตรงเวลามากนะครับ ไม่เคย late นะครับ ถ้า late ก็ late ไม่เกินห้านาทีครับไม่ช้าไม่เร็วเกินห้านาทีครับถ้า late เกินห้านาทีก็คือว่ามีปัญหานะครับคือจะบอกว่ารถเมล์ของเกาหลีเนี่ยตรงเวลามากนะทุกคน แล้วรถเมล์ของเกาหลีเนี่ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่รถมานะครับ แล้วเรามาดูกันด้วยว่ารถเมล์เกาหลีจะมาตรงเวลาอย่างที่ผมว่าไหมนะทุกคน เอาละตอนนี้ก็สามโมงเก้านาทีนะครับ อีกนาทีหนึ่งครับ เรามาลุ้นกันว่ารถเมล์จะมาไหม ภาพรถเมล์มาแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นไกลๆไหมนั่นคือรถเมล์ที่เราจะขึ้นครับ คือตรงเวลาเป๊ะนะครับ เก้าโมงนาที ถ้าถึงตรงนี้ก็น่าจะสิบนาทีเลยอย่างเงี้ย ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถเมล์กันนะทุกคน 안녕하세요.
뭔 삼촌을?
예, 농산요.
어,
คือรถเมล์เกาหลีใช้บัตรนะครับ ไม่ได้ใช้เงินสดนะครับ ใช้เงินสดก็ได้นะครับ สะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเซอร์
카드 가만 있어.
เย่
카드를 대주세요. 감사합니다.
นี่เรียบร้อย ขาขึ้นก็แตะนะครับ ขาลงก็แตะ ก็นี่ก็เป็นรถเมล์เกาหลีนะครับ คือแล้วแต่เราสะดวกว่าเราจะใช้แบบไหนนะ เราจะใช้เงินสดหรือว่าเราจะใช้การ์ดก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวก็ใช้การ์ดนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันสะดวกกว่าใช้เงินสดนะครับ จะได้ไม่ต้องพกให้เสียเวลา แล้วก็จะได้ไม่ต้องพกให้หนักนะครับ ทุกคน จะบอกว่ารถเมล์เกาหลีคือรถเมล์ปรับอากาศทุกคันนะครับ รถเมล์ปรับอากาศทุกคันเลยนะครับในเกาหลี แล้วก็ ช่วงหน้าหนาวก็จะมีฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์หรือว่าตัวทำความร้อนให้นะครับ ให้ทุกคันเลยนะครับ ไม่เว้นแม้แต่คันเดียวไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือว่าวิ่ง ตามบ้านนอกนะครับ ก็คือจะมาตรฐานเดียวกันหมดนะทุกคน ไม่ว่าจะในโซลหรือว่าจะบ้านนอกขนาดไหนนะครับ รถเมล์แบบนี้เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือ <coughs> นี่ก็เป็นรถเมล์ของรัฐบาลนะครับ ก็คือจะใช้มาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ ไม่มีแบ่งแยกนะครับอ่า ก็จะบอกว่าป้ายรถเมล์ของเกาหลีนะครับ ถ้าแถวในเมืองหรือว่าแถว อ่าโซลอย่างเงี้ย มาตรฐานจะต่างกันนะครับ <laughs> ก็คือ ในโซลบางที่เนี่ยจะมีแบบที่ชาร์จแบตให้เรา แล้วก็มีที่นั่งพื้นอุ่นนะครับ ก็คือเวลาหน้าหนาวอ่ะจะมีที่นั่งอุ่นๆให้เรานะครับ แต่ของเราป้ายรถเมล์บ้านเราคือไม่มีที่ชาร์จแบตแล้วก็ไม่มีพื้นอุ่นให้นะครับ อ่ามันบ้านนอกจริงๆเนาะบ้านนอกบ้านนอกมากนะครับ แต่ก็ยังดีนะยังมีป้ายรถเมล์ดีๆ ให้เรา ได้รอรถเมล์นะครับ ทั้งคันก็คือมีแค่เราสองคนนะครับ มีแฟนกับเรานะครับ เพราะว่าตรงนี้มันบ้านนอกนะครับ คนเขาจะไม่ค่อยนิยมใช้บริการเท่าไหร่นะครับ แต่เกาหลีก็ยังมีวิ่งนะทุกคน คือแบบยังมีวิ่งอ่ะ คือจะบอกว่ารถเมล์เกาหลีนะครับ เข้าถึงทุกพื้นที่นะครับ ย้ำนะครับว่า
이번 정류장은
ทุกพื้นที่นะครับ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ไหนหรือว่าจะไปอยู่ซอกซอกมุมไหนนะครับ เกาหลีนะครับ มีรถเมล์หรือว่ารถขนส่งสาธารณะเข้าถึงทุกที่นะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ ถามใครก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะบ้านนอกหรือว่าจะเมืองกรุงหรือว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือเข้าถึงนะครับ เข้าถึงทุกที่ของอ่าเกาหลีนะครับ และรถเมล์ก็ดีด้วยนะทุกคน บ้านนอกขนาดไหนก็ดูเอาเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูสองข้างทางนะว่าบ้านนอกขนาดไหน อันนี้คือซ้ายมือเรานะครับ มีภูเขา มีทุ่งนา อันนี้คือข้างขวาเราก็
이번 정류장은
เห็นไหมข้างขวาเราก็แบบนี้เลย ไม่ต่างกันนะครับซ้ายขวา นั่นแหละครับ ก็เป็นรถเมล์เกาหลีนะครับ นั่นแหละก็ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิวรถเมล์สั้นๆนะครับ บ๊ายบาย